ปูผิดข้างเอาเอาง่ายๆพี่ก็ได้ปู
นี่เอาตัวนี้ปูไง
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
สรุปเอาสรุป
ปู่เทพกับปู่ศรีนะคะวันนี้ให้โชคนะคะ
ปูสรุปให้ค่ะจะได้ตัวเดียวกันไหมสอง
มองเห็น
สรุปเลยครับ
อาจารย์
064 แล้วนะคะ
สรุปเลย
จอปู่เทพ
ศูนย์สี
ศูนย์
่
04
สี่ค่ะ
ศูนย์สี่ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันกับอาจารย์
หกศูนย์
อ้าว
ศูนย์สี่
สี่
อืม
604
แต่ว่ามันจะกลับกันนิดหน่อย
โอเค
อ๋อ มันก็ถ้า
อ่า
ตัวเดียวกัน
หมุนมันก็ตัวเดียวกัน
อันนั้น 064 อันนี้ศู
ตัวเดียวกัน
แม่น
แต่ว่าแค่
แค่
ถ้าหกประตูก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละเนาะครับ
จ้ะ
แม่นอยู่
อืม
แต่ของปู่
หกมันก็เป็นเก่าศูนย์สี่ได้เด้อ
อ่ะเป็นเก้า
หกก็เป็นเก้าได้
ครับ
จ้ะเก้าศูนย์สี
เก้าศูนย์สี่ปู่
่
อืม
เทพหกศูนย์สี่
อืม
ครับ
เก้าศูนย์สี่นะ
ครับ
อ้าวศูนย์หกสี่
ก็ถ้าใครพิจารณา
ของอาจารย์นั่น
ตัดออกก็มีหกสี่ด้วย
ดีๆมันก็เป็นตัวเลข
อ๋อ
อาจารย์ตัดเบิ้งสี่ศูนย์เนาะ
ได้ตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันเนี่ยนี่
เอาเอาจังชันละเอาอันไทยแล้วล่ะ
นี่นะเอาตัวนี้แหละ
หายแล้ว
ตรงนี้แหละเอาแค่นี้ค่ะ
อ๋อหายแค่นี้
เออแค่นี้
ครับ ตัวนี้ไม่ต้องเอา
ปูสีว่าหายแค่นี้
ตัวนี้ไม่ต้องเอามันจะสับสน
อ๋อแค่นี้ มันจะเยอะเกินไป
ไหน
ตัวนี้มันจะสับสน
ใช่ไหม
ไหนถือขึ้นมาในตัวสีสับสนนี่นะครับคุณผู้ชม
FC ดูแล้วค่ะปู่โชว์เลยค่ะ FC
ครับ
อ่าไหน
ดูแล้ว
มันจะสับสนนะครับ
FC รู้แล้ว
แล้วให้เอาตัวไหน
ชิดๆกันค่ะปู่
ให้เอาตัวท่านอาจารย์
ศูนย์หกสี่ใช่ไหมคะ
เนี่ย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 
นี่แน่นี่แน่
ข้างหลังศูนย์
เอาฟังนี่ฟังอ่า
ศูนย์
ตัว
หกสี่
หกสี่
เดียวกัน
ศูนย์
นะคะตัว
ใช่ไหมนี่
ตัว
เดียวกันค่ะ
ตัวเดียวกัน
เดียวกันค่ะ
โอ้
ครับ
อันนี้ศูนย์หกสี่
หันหันบนถือทาง
สี่หก
เอาตัวเดียวกันงั้นน่ะ
ตัวเดียวกันเอาใหญ่ ๆเลยค่ะโชว์ใหญ่
ศูนย์หกสี่กับสี่หก
ๆ เลยค่ะ
ครับ
ศูนย์สี่
ครับ
ได้ไหมครับ
ได้
ก่อนค่ะนิ่งๆ
อืม
ครับผมได้ครับ
ก่อนค่ะแคปหน้าจอปู่นิ่งก่อน
นิ่งนิดหนึ่งครับ
หันมาทาง
ค่ะ
อ่ะอ่ะแคปหน้า
นี้ด้วยจ้ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บ
ท่านผู้ชมนะคะ
จอก่อน
หนึ่ง
ก็แคป
หันมาด้วยค่ะ
อ่านิ่ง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 
หนึ่งสองสาม
ศูนย์สี่แล้วก็เก้า
หนึ่ง
สี่เชะ
ศูนย์สี่นะคะ
สอง
ทางนี้ด้วยค่ะอาจารย์
สามเชะ
อ้าวครับอ้าว
หนึ่ง
หกศูนย์
อ้าว
สองสามแคป
ศูนย์หกหกสี่สี่หกศูนย์สี่สี่
แคบยางครับ
หกศูนย์สี่
ศูนย์นะคะ
ยังยัง
เลขผมว่าจะเป็นเลขเก้า
เก้าศูนย์สี่
เอาแคบ
ได้นะ
อ่ะ
ครับ
คะท่านผู้ชม
แคปไว้แคปไว้
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องทุกโซนมา
โน่ประกาศดังๆเลยครับ
เอาพูดดัง
ทุกคนทุกท่านค่ะ
ๆ หน่อยอาจารย์
ถูกปะ
ประกาศ
มา
มัน
นะ
ตัวครับ
ศูนย์
มันยังบด
จ้า
เป้าชัดๆย้ำตัวเลข
หก
ศูนย์หกสี่ครับ
หกศูนย์สี่นะคะ
ศูนย์หก
ค่ะ
มันยังบด
สี่
พิเศษศูนย์สี่ด้วย
สะใจอะภาษาจีนวะ
พิเศษตัวแรกก็ปู
ภาษาจีนอยาก
ศูนย์สี่
แต่อันแรก
มาหน่อยนึงบอก
เออภาษาจีนมา
อาจารย์เทพให้ศูนย์หกสี่
ครับ
อืม
นะคะตัวแรกนะคะ
มันยังบดจะเลย จะเลยเอานั่นแหละเอาใจเห็นมองเห็นอย่างนั้น
ศูนย์หกสี่พิเศษศูนย์สี่บอกค่ะปู
อ่ะพิเศษแล้ว
เอาอาจารย์ถือถือ
อืมพิเศษ
เอาตัวว่ามันหยุดปุ๊บก็เอาเลยเนี่ยนะ
ศูนย์
นี่อ่ะ
ค่ะ
ให้แคปหน้า
มันหมุนแล้ว
ตอนแรก
จอไว้
มันหยุดก็เลยได้จังทีนะ
ได้ศูนย์หกสี่
นี่เนาะได้อย่างนี้เนาะ
จ้ะ
ทำให้มันเด่นนะครับ
ศูนย์หกสี่แล้วก็มา
เด่นเลย
ใส่หก
เก้า
อาจารย์
ศูนย์
เก้า
ถือเองอาจารย์ถือเอง
สี่นะคะ มันตัวเดียวกัน
อาจารย์สีฟันธงตัวนี้
อาจารย์ศรีกับอาจารย์เทพนะคะ
ครับอาจารย์สีครับ อาจารย์สี
นิ่ง ๆค่ะหยุดจะจักบาทในพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูหุ่นน่ะเลข
อืม
อ่ะนิ่งละนิ่งละ
อาจารย์สีบุกหลักกิโลเนาะค่ะเนาะ
เอ้ยจะมันนิ่งครับบัดเทือนี้
ศูนย์หกสี่
นิ่งอีหลีเหรอ
นิ่งพี่
ศูนย์หกสี่เต็ม
เฮ้ย
โอ
เต็มๆเลยค่ะพี่น้อง
อาจารย์ยาเอ้า
้ยเอ
โอ้นอน
โอ้เฮ็ดหยังน่ะ
อ
จานยา
ซอง
อาจารย์ยา
เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้จานยา
นอนซองเลย
อาจารย์ยาได้เลขอะไร
นอนซองเลยวะ
โอ้นอนซอง
นอนทรงละ
เห็นตัวไหนคะอาจารย์ยา
อาจารย์ยางวดที่แล้วเราแม่นอยู่นะอาจารย์ยา
อาจารย์ยาเห็นตัวไหน
อาจารย์เห็นตัวไหนเห็นตัวไหนคะ
เก้าศูนย์เก้านะนะ
อาจารย์ยาเขียนให้หน่อยค่ะ เห็นตัวไหน
ไหนยังไม่นั่นเลย
เอาซอง เอาซอง
ยังหมุนอยู
ยังไม่ชัด
่
อาจารย์ไหนจะเจ๋งมึงดูอาจารย์ยาลองมึงดู
อาสามอาจารย์อาจารย์ไหนจะเจ๋งเอา
เพราะว่าอาจารย์ยาก็
มันออกจากกันน่ะ
เออมันออกแล้ว
มันได้แล้วได้ศูนย์สี่ท่านอาจารย์ว่านั่นแหละ
มันได้แล้วมันได้แล้วชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้ว
ศูนย์สี่
ใช่ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เก้าแต่มั่นใจวงกลม
อืม
แต่ผม
ศูนย์สี่เนาะท่านอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวผมขอประกาศในหน่อยหนึงเนาะงวดประจำวันที่
แต่ผม ผมมาตัวนี้
หืม
วันที่สิบหก
สิบหก งวดประจำวันที่สิบหก
ยัง
อ่า
โอ้
ให้ปูประกาศ
วันที่
ออก
ให้
สิบหกนะ
มาแล้วนี่
เลยบอก
อ่ะท่านอาจารย์
ให้ปูประกาศ
นั่น
ถือ
ให้อ่าให้อาจารย์ถือ
ไง อาจารย์ถือตัวนั้น
อาจารย์สี
โอ้
จะเป้งเลย
อันนี้บอก
หันมาอาจารย์ยกขึ้นยกขึ้น
แมน
ศูนย์หกสี่
อาจารย์
อ่า
ตัวข้างบนตัวแรกเลยนะคะศูนย์หกสี่นะคะ
โอ้ หลับคุณอ่ะพี่น้อง หันมาศูนย์หกสี่แตกอยู่หลักกิโลนั่นเด้อ
ปาดศูนย์หกสี่
อาจารย์สี
ห้วยทับทัน
ห้วยทับทันบุกหลักกิโลวันนี้
หกศูนย์สี่นะคะหันมาอาจารย์
สรุปตัวเลขนะคะที่อาจารย์
อาจารย์เทพนะคะตัวแรกนะคะศูนย์หกสี่นะคะ
บุกมาปลุกเนาะบุกมาปลุก ตาเซ่ตาจัน
วันที่สิบหกนะคะ
ยายมี่
วันพระมันมาค่ะหมู่
ศูนย์หกสี่
โอ้มือนี้วันพระน้ำอีก
วันนี้วันพระใหญ่
มาปลูกในวันพระเลย
ศูนย์หกสี่กับ
วันพระด้วยนะครับ
อย่านอน
หกศูนย์
คุณผู้ชม
ค่ะ
สี่นะคะ FC เก้าศูนย์สี่นะคะ
นอนโดนบ่ได้ลูกหลานต้องการความซอยเหลือ
หกสี่เด้อพี่น้อง
ตื่นได้แล้ว
อ่ะ
ตื่นได้แล้วตื่นได้
เดี๋ยวก่อนจะ
ตื่นละเด้ออาจารย์
แล้วยายมี่กับตาจันก็ได้
ตา
กับตาเจ้ก็ได้
ตาจารย์ตาเซยายมีตื่นเด้อ
วงกลมให้แน่อาจารย์วงกลมบ่
ฉีกออกหมดเลยค่ะนี่ละ
บ่ต้องหรอก
บ่เอาสีเลยแม่นบ่
เอาจังสั้นและมันออกแบบนั้นล่ะ
ภาษาเจ๊กเนาะแกะออกยาก
ก็ FC มักตัวใดก็เน้นเอา
ภาษาเจก
เออเน้นเอาเน้นเอา
เนาะค่ะ
แล้วแต่จะเรียกเอาเนาะ
คือคุณพ่อเขียนให้ที่แรกคือศูนย์สี่
ครับศูนย์สี่
คุณซีบอก
จ้าพ่อเขียนให้ที่แรกศูนย์สี่เลย
อืม
ตัวแรกที่พ่อเขียน
อ๋อ
ต่อมาก็คือหกหกเก้า
อืม
อืม
ใช่ล่ะพ่อย่า
เป็นแนวทางนะคะ ขอให้ทุกท่านโชค
เป็นแนวทางเด้อ FC นะคะ
คุณพ่อหันตัวเลขมาหน่อยค่ะหันไม่
เป็นแนวทางนะคะ
นี่นี่
หันหัวมาทางนี้
นี่คือตัวแรกตัวแรกที่พ่อเพิ่นเขียนให้
อ๋อโอเคค่ะ อ่ะปูโชว์ก่อนค่ะปูขอโชว์แคปหน้าจอหน่อยค่ะ
อาจารย์ยาได้เลขอะไรคะอาจารย์ยา
อ่ะท่านผู้ชมค่ะใครเข้ามานะคะแคปหน้าจอนะ
ผมมาตัวเก่าครับ
โอ้เขา
คะ
ตัวเก่า
คืออีหลี
เจ็ดเก้าเหรอ
คือข่อย
ผม
โอ้เก้าเจ็ด
ผมเห็นตัว
บ่จันกับเก่าหนึ่งเจ้าเห็นคือข่อย
ตัวเก่าครับ
อ๋อ
บ่จันกับเก่าหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ ตัวเดิมนะคะเก้าเจ็ดนะคะ อาจารย์ยานะนี่ อาจารย์ยาได้เก้าเจ็ด
ผมเห็นเห็นแบบนี้เนาะ
เอาตามเจ้าของเห็น
ผมเห็นตัวแบบนี้
อืมยายก็เห็นศูนย์หกสี่
มันตาใครตามัน
เก้า
ตาใครตามันแต่ว่า
เดินมาถึงปุ๊บเห็นเลยศูนย์หกสี่เลยนะ
แต่ว่าตาศูนย์หกสี่นี่เห็นหลายคน
แล้วก็อาจจะเป็นเก้าศูนย์
ถ้าสามตัวมา
ใช่ศูนย์หกสี่เห็นแทบทุกคนนะคะ
สาธุสาธุขอบคุณค่ะปู่
อืม เอออาจารย์ใบมาแล้วนั่นหุ่นแม่แบ้แบ้มาละหุ่นอยู่ใส่ละ
โชคมันมันสุขทุกคนนะคะ
มาหาข่อยทำไมอาจารย์ใบเจ้าไปอยู่ไส
อาจารย์ใบเมื่อไหร่จะมาอ่ามาเด้อมาเด้อ
แล้วเจ้าพลาดแล้วเจ้า
เขาเห็นศูนย์หกสี่กันแทบทุกคนแต่ยายเดินเข้ามา ยายเห็นคนแรกเลยนะคะ ยายเห็นศูนย์หกสี่เลยนะ เดินเข้ามาปุ๊บตามองเห็นศูนย์หกสี่เลยอ่ะ อาจารย์ค่อยพูดทีหลัง
อ๋อนอ๋อนแล้ว
ครับค่ะยาก ไม่ยังค่ะ
มันเห็นจังสันเนาะ
แต่
ได้ก็เอาเอาตามที่เห็นที่เพิ่นให้อ่ะจ้ะ
ก็เราเห็นแบบนั้นเนาะ
เอาศูนย์สี่เลยนะครับ FC
ก็มีตัดให้
ศูนย์สี่
ครับศูนย์เสียเม็ดเดียวเลย
ศูนย์สี่เม็ดเดียวเหรอครับ
ศูนย์สี่เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
จ้ะ
อ่ะปู่เทพบอกว่าเอาศูนย์สี่เม็ดเดียว แต่ว่าของปู่เทพจะไป
ศูนย์สี่เม็ดเดียวนะคะ
เขาจะได้ไปต่อซะอีก
พรุ่งนี้
นี่นะคะอาจารย์
พี่น้องยินว่า
ที่
ตาจันตาเซยายมีนะคะนี่
พรุ่งนี้เราจะภาพไป
เราไปตาม
แต่ว่าพอเป็นพี่น้องที่นางเมืองตอนะคะเนาะ
เทพ
หวยไม่ไปไหนหรอก FC หวยอยู่หลักกิโลนี่แหละ
วอนให้เพิ่นซอยเนาะค่ะปู
อืม
อื่นตัวเนาะจังสิมีงาน
อาจารย์ใบเมื่อไหร่จะมา
อ่ะเป็นแนวทางนะคะ
มาได้แล้ว
อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับแนวทางปู่เทพ
ใช่เหรออาจารย์ใบอ่ะ
ปู่เทพปู่ศรีนะคะ
อาจารย์ใบแวบๆอยู่หันเบาอยู่
แบบแบบอยู่ทาง
วอนตาเซตา
ใส่บุ
ใดล่ะ
จันนะคะปลุกตาเซตาจันยายมีในวันพระนะ
จักเห็นแต่งางไว้ๆอยู่
อู้อาจารย์ใบอยู่ในกล่องของพี่น้อง
คะ มาช่วยลูกหลานนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มามามา
ปู่เทพนะคะนี่
ตอนเย็นขอเลขอยู่ซ้าย
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับแนวทางที่ศาล
ขอให้ทุกคนโชคดีโอ้ยผู้เดียวซีกล้องพุ่นเหรอ
หลักกิโลตาเซตาจัน นะคะ สวัสดีค่ะ
โหขึ้นหลายคักแทะ
ฝากไงเด้อ
ให้ละอาจารย์ใบอ่ะ
เนี่ย
ฝากไง
เอากล้องที่สมุดข่อยคืองามเถอะ
ว่าให้บ่ บ่ยกบ่ บ่ยกเบิ้งบ่
อืมเออ
ฮะบ่ยก
มา
บ่ยกเบิ้งบ่
มา
ยก เสมออกก็ได้สิ
อ๋อยกขึ้นเหรอคะ
อืม
แต่ยกบันไดมันก็ออกบันไดนะแต่ว่าผู้เท
เป็นว่า
ได้ศูนย์
มาเขา
เป็นว่าทุกข่อยสินอนอยู่นี่
หกสี่นะ
เป็นคุยกับไป
ได้เหมือนกันเลยนะคะ FC นะคะ
ถ่ายนี่นี่
มืออื่นมืออื่น
นี่นี่มาถ่ายเลย
ไหน อ๋อสามห้าเหรอ
สวยไหม
นี่ไง
เรียกรถมนทการเลย
วันนั้นวันนั้นปู่เทพชี้ที่เจ็ดห้าไหมคะวันที่ออกเจ็ดห้า
ชี้ ชี้ตัวไหนออกตัวนั้น
วันนั้นยกก็ออกสามห้า
เนี่ย วันที่ยกก็ออกสาม
วัน
อืม
ห้า
วันนี้เอาไซส์ซีนมาผูก มันจะออกไหมสามห้า
วันนี้ปู่เทพมาผูกสายสิญจน์
ใช่
บ้านเลขที่นี้สามห้า
นำกันนำกันแม่
บ้านเลขที่ตาจัน
มานำกันไปว่านำกันแม่ยืนอยู่นำกัน
นะคะ ตาเซตาจันยายมีนะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นตาจันนะคะ
นะ
ออกบ่อยมากนะนี่
ครับ
วงกลมไว้ให้แล้ว
ออกบ่อยมาก
สามห้าวันนี้ปู่นำสาย
อืม